Darkness here will hide the moon, and shadows here I'll see.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Shot อีกแล้ว ซึ่งน่าจะเป็น ตอนใกล้จะอวสานแล้วนะครับผม ซึ่งแบบเรามาที่หอคอยแล้ว นี่มันด้านไหนของหอคอยงั้นเหรอ นี่มันมืดกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะอีก เดี๋ยวนะ ดวงอาทิตย์ไปไหนอ่ะ The Gaming รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นกับดวงอาทิตย์อ่ะ The Gaming The Gaming ให้ตายเถอะ The Gaming พูดอะไรสักอย่างสิ The Gaming อะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ไม่มีไอเทมอะไรเลยนะ อ่ะ นี่ไง สวัสดีนิโกะ สวัสดี ยินดีด้วย เธอมาอยู่ด้านในของหอคอยแล้ว เธอกำลังพูดถึงฉันอยู่เหรอ ใช่ ถูกต้อง ปกติเธอจะพูดกับ The Gaming นี่นะ แล้ว The Gaming ไปไหนอ่ะ The Gaming อ่ะออกจากเกมไปแล้ว ฉันก็เลยแทรกแซงมาควบคุมแทนไงล่ะ เดี๋ยวนะ The Gaming จากไปแล้ว แต่ตอนนี้เหรอ ถูกต้อง แล้วมันดียังไงอ่ะ ดีสิ The Gaming เขาทำภารกิจของเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เหลือแค่เธอคนเดียวนั่นนิโกะ เอาละตอนนี้เธอก็พักซะ รู้สึกทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นมันก็เป็นแค่ฝันร้าย ตอนที่เธอตื่นขึ้นมา เธอก็จะได้กลับไปที่บ้านเกิด โอ้ แต่ว่าเป็นอะไร จะคิดว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นอีกนะ รู้ไหมอ่ะ จะคิดว่า เราน่าจะขึ้นไปที่ยอดบนสุดของหอคอยอ่ะ จะคิดว่า ต้องมีสักที่ที่เอาดวงอาทิตย์ไปใส่ และตอนนี้ ฉันก็ไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว The Gaming ก็หายไปอีก รู้สึกแย่จัง แต่เธอก็ทำได้ดีแล้วดิ เธอช่วยโลกเอาไว้นะนิโกะ ไม่รู้สึกดีเหรอ จะคิดว่า รู้สึกดีนะ แต่ก็แค่ ต้องเซฟงั้นเหรอ จะไม่เคยได้บอกลา The Gaming เลยสักครั้งอ่ะ อุ้ยข้างหลังฉากเปลี่ยน นี่มันยังไม่จบ หาไอ้ document ครับผมมันมีอะไรมากกว่านี้ หาสัญลักษณ์รูป clover 3แฉก หาสัญลักษณ์นี้ให้เจอฮะแล้วก็เปิดเกมอีกครั้งหนึ่ง ไป นี่ไง นิโกะ น่าจะเป็นแม่นะ เฮ้ย สวัสดีที่ The Gaming นั่นใช่นายหรือเปล่าอ่ะฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงนายด้วยในความฝันน่ะ อ๋อ นายไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกเหรอ เดี๋ยวนะมีอะไรบางอย่างในกระเป๋าฉันจำไม่ได้ว่ามันมีนี่นะ ไปโคลเวอร์ครับ ยังอยู่อีกเหรอ นิโกะทำไมยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ แก ทำไมแกถึงกลับมา The Gaming ฉันบอกว่าให้ไปไกลๆซะ แกก็รู้นี่ว่าฉัน พยายามที่จะทำให้เรื่องมันสั้นลง อยากจะให้มันยาวขึ้นงั้นเหรอ ก็ได้ แต่แกไม่ออกไปแล้วก็ เฮ้ยอะไรวะทำไมเป็นเงี้ย กูต้องไปทางไหน ซ้าย ขึ้น ขึ้น ขวา ซ้าย ลง กูต้องอ่านวอล์กตูมา คือมันไม่มีคำใบ้หรืออะไรเลย ผมไม่รู้คำใบ้มันอยู่ตรงไหน เอ้า อ๋ออันนี้ถูกแล้ว ตรงนี้ โอ้โห ประตูแรกเลย นี่ไง เฮ้ย ถูกเปล่าวะ จำไม่ได้ฮะ โอ้ย ก็ต้องไปอ่านวอล์กตูมาไอ้บ้า เอ้ย นี่ไงใช้แล้ว อ๋อ ไอ้ที่เรืองแสงนี่แสดงว่ามันถูกนะฮะ ต้องดู walkthrough อีกแกผมไม่รู้ว่าไอ้ใบ clover สี่แฉกมันทำงานยังไง <coughs> กว่าจะทำให้มันตรงได้อีกที ยากลำบากมาก ต้องไปนั่งดู walkthrough อีก นี่มันลูกไฟนี่ โชคดียังปลอดภัย The Gaming จะคิดว่า The Gaming ไม่มาแล้วแหละ นิโกะฉันอยู่นี่ The Gaming ใช่ นั่นนายจริงเหรอ แต่คิดว่านายหายไปแล้วซะอีก ฉันไม่เคยทิ้งเธอไปไหนหรอกนะ โอ้ยฉันกลัวนิดๆนะเนี่ย จะคิดว่าฉันต้องอยู่ตัวคนเดียวตลอดไปซะแล้ว คราวหลังก็อย่าทำอะไรแบบนี้กับฉันอีกนะ เอาละเราก็ต้องแก้ไขว่าจะออกจากที่นี่ยังไงแล้วก็ อุ้ย แสงอาทิตย์ มันอยู่ๆมันก็ติดเอง จะคิดว่าถ้าควรจะหยิบขึ้นมา เฮ้ย คุ้นๆนะเนี่ย ในที่สุด นายก็ทำได้ จะคิดว่านายชนะแล้ว The Gaming ฉันจะบอกวิธีที่จะช่วยโลกนะ ตอนที่เอาแสงอาทิตย์ไปวางและก็ ฉัน หัวเราะกับแกอยู่นะ จะรู้ว่าเธอกำลังจะช่วยใครสักคนหนึ่ง ฉันก็บอกนายไปแล้วเกี่ยวกับตัวเลือกไม่ใช่เหรอ ยังวางแผนจะช่วยโลกอยู่อีกเหรอ The Gaming ทำไมถึงดื้อด้านขนาดนี้ทำไมต้องพยายามขนาดนี้ด้วย ทำแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาฮะ ฉันบอกแกแต่เริ่มต้นแล้ว ว่าภารกิจของแกคือการช่วยนิโกะหนีไป เพราะว่านิโกะไม่ใช่ส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ นิโกะเป็นสิ่งเดียวที่มีค่าที่สุดในการช่วยชีวิต นี่คือตัวเลือกสุดท้ายของแก ฉันขัดขืนโปรแกรมตัวเองไม่ไหวแล้ว เธอมีแค่โอกาสเดียวเท่านั้นนะ The Gaming ถ้าแกเลือกที่จะทำลายลูกไฟ นิโกะก็จะตื่นมากลับบ้าน แล้วก็ว่าที่นี่จะเป็นความฝัน แต่ว่าถ้าแกปล่อยนิโกะเอาดวงอาทิตย์กลับไปที่เดิมแล้วก็ อย่างน้อย ก็บอกความจริงให้นิโกะรู้เถอะ แกเป็นห่วงนิโกะมากไม่ใช่เหรอ ทำไมวะ น่าจะต้องใช้เวลาพักหนึ่งเลยอ่ะ ดูเหมือนว่าลิฟต์นี่จะไปชั้นบนสุดของหอคอยเลยนะ The Gaming ตื่นเต้นเหรอ The Gaming ในที่สุดเราก็จะช่วยโลกแล้วนะ มันของแท้แน่นอนเลยเพราะว่านายอยู่นี่ด้วย และก็หลังจากนั้นฉันจะกลับไปที่ บ้าน และโลกแห่งความเป็นจริงด้วยฉันรอที่จะเจอหน้าทุกคนไม่ไหวแล้ว ทำไมโปรแกรมมันถึงบอกเราแบบนั้นนะ เป็นอะไรหรือเปล่า The Gaming ทำไมดูเงียบแปลกๆนิโกะ ฮะ ฉันจะบอกอะไรสักอย่างนะ ฉันฟังอยู่ เราช่วยโลกไม่ได้ทั้งคู่นั่นแหละ ทั้งโลกนี้และก็เธอด้วยอะหมายความว่ายังไง The Gaming ที่จะส่งเธอกลับบ้านไง เราต้องทำลายดวงไฟ อะไรนะ ทำแบบนั้นทำไมอ่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นจุดจบของโลกใบนี้เหรอ ใช่ ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราช่วยโลกใบนี้เอาไว้อ่ะแต่ก็ไม่รู้สิ นายก็ไม่รู้เหรอ คือแบบต่อให้เราอาจจะเอาไอ้ดวงไฟไปวางไว้ที่เดิมเราอาจจะไม่ได้ออกจากที่นี่ คือบอกว่ามันหลอกเราแต่แรกเลยนะ นี่คือที่ที่พระอาทิตย์สมควรอยู่ ถ้าฉันเอาดวงอาทิตย์ไว้ตรงนี้เราก็จะช่วยโลกได้ใช่ไหม แต่ถ้าฉันอยากจะกลับบ้านล่ะฉันก็ต้องทำลายมันเหรอ The Gaming แล้วฉันควรทำไงดีอ่ะ มันใช่สิ่งที่ควรจะทำใช่ไหม ถ้าก็เอาดวงอาทิตย์ใส่ที่เดิมล่ะ คือแบบว่า ผมตัดสินใจอยู่นานว่าจะกลับไปที่บ้านหรือเอาดวงอาทิตย์ไว้ที่เดิมดีไหม คือแบบว่าถ้าผมกลับบ้านไปสิ่งที่ผมทำมาตอนนี้มันก็ไม่มีค่าเลย ดังนั้นผมก็เอาดวงอาทิตย์วางไว้ นายพูดถูก ฉันจะปล่อยทุกคนตายที่นี่ไม่ได้ ขอบคุณที่ช่วยนะ The Gaming ฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่เป็นไร One shot จัดทำโดย ดูแบบ happy ending อะนะ พระอาทิตย์กลับมาแล้วอะ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้จนจบ สรุปนิโกะก็ไม่ได้กลับมา ก็โอเคครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ subscribe ผมนั่นนะครับผมมาที่ลาไปก่อนสวัสดีครับ